เออได้ยินแล้วโอ้ยเนาะพวกมึงนี่เนาะ
เออหลักไปแล้วอ่ะเออ
ไม่ไหวเลย
เอ้าทำไมกูพิมพ์ว่าเออนะเอางง
เออ เออ นี่ เอเอ
ใจก็อยาก
เ
ขึ้นไหม
มี
อ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
เอ ในใน ใน
ไม่ไม่ไม่ stream ไม่ฮัลโหล
ก็ stream อยู่นะ
ใช่หรอ stream นั่นใส
เออ YouTube ไง
ไม่เห็นเด้งแจ้งเตือนอะไรเลย
เด้งดิทำไมจะไม่เด้ง
หน้าพี่
โดพี่ทอ
กดกดเขี้ยวพี่ใจเย็นเด้อ
อืม
อะไรวะพี่ชาย
เห็นยังขึ้นปะ
ขึ้นละขึ้นละพี่วื้อ
สวย
ปวดขี้
ไปทำได้แค่เจ้าใจอยากเอาไว้มอบอฮ่าฮ่า
แต่พี่
บอกรักเธอไปกี่รอบ
ผมผมเอาไมค์ไว้ตรงนี้มันได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยินนะ
อืม
ไป จะลอง stream เลยละกัน ไม่เอาเดี๋ยวกูขี้เกียจ กูอยากนอนกูอยาก
สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วก็กดเลยห้องเข้ามานะ กูอยากนอนไม่ให้นอนมึงเปิดไมค์ดิพีทเสียงมึงก็ปกติเลยมึงคิดไปเอง
ให้คุณติดตามดู
เออปกติอ่ะ
เออ
เออปกติมึงเชื่อกูดินี่กูพี่มึงนะ
แต่แต่เขาแบบนะแต่เขาแบบนะ
จริงปะ
เอ
จริงปะ
อเอาไว้ง่วงนอนเดี๋ยวนะแต่เขาอย่างเงี้ย
พี่ไม่เอาพี่ง่วงใช่ปะ
เขาก็แบบเยอะอ่ะเขาแบบเยอะ
เดินไปกูจะทรมาน
เขาแบบร่างกายไม่ ร่างร่างกายไม่อยากปวดขา
กูจะทรมาน นางพีทแกต้องเป็นทาสรับใช้ฉัน
คุณจะฟังเสียงพวกกูแบบนี้นะเอ้ยง่วงนอนอย่างนี้โอ้พวกคุณดูเตรียมตัวนะครับโอ้ไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยไม่มีใครดูไอ้เหี้ยให้ของไอ้ฟังดูกันว่า
ฉันต้องทรมาน
คนดูพี่เด็กดีเนาะ
นี่มาแล้วเนี่ยสามคนแล้วเนี่ย
นี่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 
อืม ว่าไงน้อนหมี
เออ
เอ้ยพี่การไม่ stream ไม่มี
อะไรเลยอะไรอะไรเลย
สภาพนั้นไม่น่า stream ได้แล้วล่ะ
พี่พี่การไม่ stream ไหม
พี่การอยู่ในดิในดิเคเนี่ยอยู่กับพี่อาราดินอ่ะอ่าดิ
พี่อาลาดินโอเวอร์เออ
เขาเล่นในนี่กันหรือเปล่าเกม FarmVille อะไรของเขานะ
อืม
เนี่ย
ไอ้โบกูกดมากับพี่นะนะ
เกินไป
อย่าง
ก็ทำได้แค่ชอบใจยังเอาไปมอ
โยนเลยได้ปะไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่ได้
ได้โปรด ขอร้อง หัวอยู่บนเตียงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ ห้ามนอน
อะไร ได้โปรด
ห้ามนอน
นอนแล้ว
ใครนอนกันมันไม่เท่พรุ่งนี้ค่อยนอน พรุ่งนี้วันอาทิตย์ให้มึงนอนทั้งวันเลยอะ
นอนแล้ว จริงป่ะให้นอนทั้งวันเลยเหรอ
ใช่พอตอนเย็นมึงก็มาเล่นกับกูไง ขอบคุณค่ะ
นอนแล้ว
ไม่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 
เอออ่อนล้าไม่ไหว
นี่ไม่ใช่วันอาทิตย์ ไอพีทห้ามนอน
เฮ้ยมีคนมาสิงร่างผมช่วยด้วย นอน
รูปร่างไม่น่าสิ่งเลยมึงอะ
ก็มันมีผู้หญิงมานอนทับผมอ่ะ
ลงไหนดี
เอ๊ะ ไม่รู้
ไอ้ห้องมันไปไหนของมัน
ไม่มีพี่รักเล่นไม่เป็นเลยเล่นไม่ไหว
อืม แม่มึงเป็นเมียพี่รักคนที่สามสิบเก้าหรือไง
ทำไมอ่ะ
อ้าวกูแค่ถามดูเฉย
ไม่รู้ ขี้ทุกคนไม่ไหวแล้ว ทั้งปวดขี้ทั้งง่วงเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เปล่าหรอกคือจะพยายามหนีให้ได้แหละ
ไม่ไม่ให้ไป ไม่ให้เธอไป จะยืดยังไงแค่ไหนยังไงเท่าไร
แต่
ช่วย
เสีย
คง
ด้วยครับทุกคนผมโดนขืนใจครับผมโดนขืนใจช่วยด้วย
เธอไป เอามาให้ตายเลย
ใน
เอามาให้ตายเลย
เธอ
เอามาให้ตายเลย
เธอ เออ
ช่วยด้วย
ทำไมผมไม่
โดช่วยพี่ด้วย โดช่วยพี่ด้วย
ทำไมพี่แป้งนี่จับกระทำสำเราอ่ะพี่
โอ้โหรูปร่างอย่างมันนะนะ
โอ้
โอ้
โอ้พี่พี่อย่าไปดูถูกเขาอ่ะเขายังมีเมียก่อนพี่ยังมีผัวอีก อุ้ย
ไม่พูดถูกใจ
กูแค่ยังไม่อยากมีเฉยๆไอ้โดนัท
พูดถูกใจ
อุ้ยโอ้ผม
ถ้าผมทำตัวดีนะบอกเลยอ่ะก็ไม่
เออเขา
แล้วมันพอเราเปิดเสร็จใช่ไหมมันก็จะมาฟันเรา
นี่ก็ก็ดูนะพี่พีทเขารักกันด้วยใจ เขาเลยแบบว่ารักกันดีก็ไม่เหมือนใครบางคนเนาะ
ทำไม ฮะ
ป้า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  ผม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 พูดกับอากาศครับขอโทษเมื่อกี้
น่ากระทืบมึงอะ
เออไม่ช็อตไม่ช็อต
ทำไม ทำไมคนดูพี่ไม่มีเลยวะ
ไม่รู้ ไม่เป็นไร เก็บชั่วโมงเฉยๆ
แล้วทำไมต้องมา stream ดึกด้วยวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจงง
ให้หาสไนให้หน่อยดิฮัลโหลพี่
พี่ยังหาไม่เจอเลย
เออเดี๋ยวหาให้
ขอขอขอเป็นบาเลตไม่ก็เอ็นดับไม่ก็คามีล็อกเป้านะ ไม่ได้เรื่องมากแต่ขอ
คือไม่ควรพูดว่าอะไรก็ได้อะคือ
<laughs>
ตอนในแบบบาเลตอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ควรพูดมาทีละอันอะควรพูดแบบเอามาเอาเอาอะไรก็ได้อะสไนอะไม่ใช่ไม่ควรพูดมาทีละอย่าง
โอ้นอ เอาเอาอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่คาพี่ได้ไหม
อ่ะราคามีของแต่งอ่ะ
ผมก็ไม่ชอบมันมันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้เวอร์วังอะนี่นี่นี่เจอคาของเก่งแต่งผมเล่นดีกว่า
เอ้า
อ่ะ
มึงบอกไม่เล่นเดี๋ยวกูต่อยเลย
เออเอาสักทีดีไหมนะสักหมัดสักมั่ง
มันไม่มีสไนเราต้องใช้ของที่มันแบบจำแบบว่ามี มีอยู่ไงว่าถ้าพวกเราใช้ของที่มันเปลือนมันก็มันไม่ดีเออ
ไม่ ไม่มึงเทมึงเท
เออกูขอโทษพี่ชายเอ้ย โอเค
แล้วใครเขาเฮอริเคนบุกวะเนี่ย
อุ้ยน้องหมีเปล่า อ๋อกูเนี่ยแหละ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
แค่แค่ ทำไมทำไมคน
โอ้ตลกจังเลย ตลกจังเลยโดพี่โคตรตลกเลย ฮ่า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 
เมื่อกี้กูเล่นมุกกับพี่
ไม่รู้อะ พี่ขำไม่เฉยอะ
ไหนของมันวะ โอ้
พี่ขำไม่เฉย
ไม่คิดว่ามึงง่วงแล้วมึงจะขนาดนี้นะพีทจริง
งงนะงงนะ
ๆมันอยู่ไหนน้องหมี
ทำไม
E ครับ E E
อีโอ
ข้างบนแท่นอ่ะบนแท่นทั้งหมดเลย
โอเคโอเค
อ๋อนึกว่านึกว่าด่าพี่แป้งว่าอี
น้องหมีเขาไม่ใช่มึง
เอ้าใช่เหรอพี่ขอโทษน้องหมี
เชื่อพี่ เดี๋ยว
พี่มองเองถูกไหม
มีคนอยู่บนแท่นพี่วะ
แทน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 
ไปลงไปลงปตึงไอ้เอ๊ะ ยะ ยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ย ไอ้แป้งมึงจะยิงมันเลยไม่ได้นะ
สองตัว
นอกว่าตรงนั้นอะ
ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่ง ทำให้หน่อยทำให้หน่อย ไว้
ข้างบนอะข้างบนมี หมีขึ้นยังหมี
หมีเจ็บ
สวย
นะหมี
มา ติ
สวยน้องชายเฮ้ยหาสไนป์พี่หน่อยดิหมี
คือ
มีดับอยู่ไหนเนี่ยเอาปะ
เฮ้ยไหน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 เจ๊เจ๊เจ๊ไหนเจ๊
แหมทีงั้นเรียกกูเจ๊
เอาว่ะ จะโชว์ของว่ะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วป้าเร็ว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 
อ่ะ
เฮ้ยโอ้เจ๊ข้างหลังไงฮะ
โอ้โหเอ้ย
เจ๊มึงไม่กันไอวอลเราไอ้บื้อ ไอ้เหี้ยเจ๊ไม่วิ่งหนีกูตลบตลบหานะพี่
หายไปไหนแล้ววะโดนัทไม่น่าเลย
กูไม่คุยได้กูออกแล้วไอ้เหี้ยไอ้
อะไรอ่ะก็มึงไม่บอกกูว่ากูก็นึกว่ามันยิงมาจากข้างล่างมาแต่พี่แก้แค้นให้เองน้อง
ควายไอ้เหี้ยตายไปเถอะพี่มึงอะ
ร้อยแก้แค้นไทย
ดูดิขนาดขนาดโอ้โหเขาเขาหนีผมอ่ะ
กูไม่ได้หนีกูลืมไปว่าตัวกูมีไอวอล
คือเขามีไอ้วอลอะครับแล้วเขาก็วิ่งแบบวิ่งแบบวิ่งเหมือนแบบไอ้กูไม่ได้ล้มอ่ะ
เอามาพี่โอ้
กูลืมไปว่าตัวกูมีไอวอลกูขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ต้องมาพูดเลยครับไม่ต้องมาพูดเลยครับคุณ
ขอบคุณครับ
คุณคุณคุณทิ้งผมอ่ะ
นี่ไงก็ให้น้องหมีแบกไง
มีสนใจยิงถังแดงได้นะพี่ไม่ว่า
เกิน
กูเปลี่ยนใจกูลงส
ถังแดงก็